มีสมาร์ทวอชก็ต้องมี smart ring Samsung จดสิทธิบัตรแหวนอัจฉริยะครับ เก็บข้อมูลต่างๆภายในร่างกายได้แจ้งเตือนได้เมื่อเกิดอาการหลับใน มีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานรับยื่นขอจดสิทธิบัตรนะครับ อย่าง ยู เอส พี ที โอ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวย่อเขาคืออะไร เขาบอกว่าในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ บริษัท Samsung เนี่ยถือเป็นบริษัทที่มีการยื่นขอจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เยอะมากๆเลยนะครับ หนึ่งในผลิตภัณฑ์นั้นที่เพิ่งที่ถูกจดไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วเพิ่งได้รับการอนุมัติเมื่อกลางปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ นั่นก็คือ Ring Type Wearable Device หรือแปลว่าแหวนอัจฉริยะนั่นเอง ตัวนี้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในอนาคตของ Samsung ออกมานะครับ เรามีสมาร์ทวอทช์แล้ว สมาร์ทวอทช์มีเซ็นซงเซ็นเซอร์ต่างๆ วัดตรวจนู่นนี่ในร่างกายได้ smart ring ก็มีได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าตรงนิ้วเราเนี่ยมีเส้นเลือดฝอยมีอุ้ยจุดให้ติดเซ็นเซอร์ แล้วก็สามารถตรวจวัดค่าต่างๆ ได้ไม่แพ้กันเลยนะครับ ไปดูเอกสารสิทธิบัตรของเขานะครับ มีภาพวาดของวงแหวนนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าโครงสร้างก็คือมีโครงสร้างด้านนอก ซึ่งมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับ ก็ต้องมีแผงวงจรกับเซ็นเซอร์เนาะที่อยู่ด้านใน แล้วก็มีที่อยู่ของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงใต้นั้น แล้ว ตัวแหวนอัจฉริยะตัวนี้มีจอด้วยนะครับ โดยที่ไม่ได้เป็นหน้าจอแสดงข้อมูล แต่ว่าเป็นจอที่แสดงสัญลักษณ์ของโหมดการทำงานต่างๆ เซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ในแหวนตัวนี้มีหลายตัวมากๆ เขาต้องย่อขนาดลงให้เล็กมากๆเลย เพื่อที่จะใส่ลงไปในแหวนให้ได้นะครับ มีเซ็นเซอร์อะไรบ้าง มีเซ็นเซอร์ พี พี จี ตัวนี้วัดอัตราการเต้นของหัวใจเนาะ heart rate วัดออกซิเจนในเลือดนะครับ เอาไว้ เป็นเป็นเซ็นเซอร์แบบส่องแสงอะเนาะ เอาไว้ดูเส้นเลือดฝอย ดูความเปลี่ยนแปลงของเส้นเลือดฝอย ขออนุญาตเปลี่ยนแว่นนะครับ เซ็นเซอร์ตัวที่สองคือเซ็นเซอร์ จี เอส อาร์ นะครับ วัดค่าความต้านของผิวหนัง เฮ้ย แปลกดีอะ วัดความต้านของผิวหนัง โดยอาศัยความเปลี่ยนแปลงของความนำไฟฟ้าที่แปรผันตามปริมาณเหงื่อ คือ ถ้าเรามีเหงื่อแหวนเราก็จะหลวมนิดๆขยับไปมาได้ไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เอาไว้เขาบอกว่าเอาไว้วิเคราะห์ระดับอารมณ์ของผู้ใช้ แล้วก็เซ็นเซอร์ อี ซี จี โอ้ อันนี้วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์อัตราเร่งตรวจจับความเคลื่อนไหว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ มีเซ็นเซอร์ลายนิ้วมือด้วยไว้ปลดล็อกนี่แตะบนแหวนนี่นะครับตรวจล็อก จริงๆน่าจะตรวจลายริมฝีปากดีกว่าใช้วิธีจูบเอาเท่ดี นี่จูบแหวน <laughs> Kiss my ring นี่นะฮะ พอมันเป็นแหวนอัจฉริยะคุณผู้ชม ปกติถ้าเป็นสมาร์ทวอทช์เราก็สามารถออกแบบสายแล้วก็มีรูให้ปรับแต่งได้ใช่ไหมฮะ แต่แหวนเนี่ยมันไม่ได้มีปรับแต่งขนาดได้ งั้นการจะทำแหวนขายคนนิ้วเล็กนิ้วใหญ่นิ้วผู้ใหญ่นิ้วผู้เด็กนิ้วผู้หญิงผู้ชาย จะใส่ยังไงจะต้องทำมากี่ขนาดเออเรื่องของการออกแบบขนาดของแหวนอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะเรามาดูภาพร่างของที่ Samsung เขาเสนอมานะครับเขาบอกว่าโครงสร้างภายนอกของแหวนตัวนี้จะมีขนาดเท่ากันหมด แสดงว่าคนนิ้วเล็กๆเนี่ยใส่อันนี้ก็อาจจะมีนิ้วถ่างกันนะฮะแต่วิธีการปรับขนาดก็คือจะเปลี่ยนที่ตัววงแหวนด้านในอย่างเดียวนะครับวงแหวนด้านในสุดที่สัมผัสกับนิ้วเราตรงนี้มันจะมีขนาดให้เลือกนะครับก็คืออย่างมากว่าถ้านิ้วเราเล็กมากๆไอ้วงแหวนด้านในก็จะหนาหน่อยนะฮะยัดเข้าไปแล้วก็ทำให้รูมันเล็กลงเสียบเข้าไปในนิ้วเราได้ ซึ่งก็ถือเป็นทางออกที่ดีนะคือตัวแหวนเนี่ยมันจะเป็น universal size เลยก็คือเป็น free size ใส่ได้ทุกคนแต่ปรับวงแหวนด้านในเอานะครับตามขนาดของนิ้วแต่ละคน นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่น่าลำบากก็คือ Samsung บอกว่ามันจะต้องมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดทิศทางด้วย เพราะว่าเวลาเราใส่แหวนตัวนี้เนี่ยมันสามารถใส่กลับด้านก็ได้หันด้านไหนไปด้านไหนก็ได้หันด้านหนึ่งหันเข้าหาตัวอีกหันอีกด้านหนึ่งหันออกตัวก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวหน้าจอที่มันแสดงผลเนี่ยมันจะเป็นแค่สัญลักษณ์นะมีปริมาณแบตเตอรี่มีล็อกหรือไม่ล็อกมีมีสัญลักษณ์เมลหรือสัญลักษณ์แจ้งเตือน warning อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้ แค่นั้นเลยซึ่งมันกลับด้านยังไงก็ได้ Samsung บอกว่าความลำบากของเราคือเราต้องมานั่งคิดว่าแหวนมันจะหันหน้าไปทางไหน แล้วจะได้กำหนดทิศทางถูกนะครับส่วนในเรื่องเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตรวจจับ ความต้านของผิวหรือเม็ดเหงื่อ ตัวนี้ Samsung บอกว่าเราสามารถเอาเซ็นเซอร์การเปลี่ยนอารมณ์ของผู้ใช้งานเนี่ย เอามาตรวจวัดได้ว่าเช่นในขณะที่เรากำลังขับรถอยู่นะถ้าคนขับรถมีอาการเหงื่อออกแล้วก็มีการเคลื่อนไหวมือช้าลงนิ่งแสดงว่าเขาอาจจะหลับใน ก็อาจจะแจ้งเตือนการหลับในได้อู้ถ้าทำได้อันนี้ดีมากนะอันนี้ Apple ยังไปไม่ถึงนะครับถ้า Apple ไปถึงได้เนี่ย Samsung อาจจะพลาดนะครับต้องรีบทำแหวนตัวนี้ออกมาขายเลยนะครับดูว่าถ้าสามารถตรวจสอบการหลับในในระหว่างขับรถได้จะถือว่าสุดยอดมากๆยังคงเป็นสิทธิบัตรอยู่ยังไม่รู้ว่าเพิ่งได้เพิ่งจดตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เพิ่งได้รับอนุมัติเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง กลางปียังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วผลิตออกมาโปรโตไทป์มีหรือยังหรือจะผลิตออกมาหรือจะเปิดตัวปีไหนรอดูกันต่อไปครับ
ล้ำหน้าโชว์